ทางด้านกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตยาสูบได้มีการปูพรมลงบังคับใช้กฎหมายบุหรี่จังหวัดสงขลา ซึ่งก็ได้พบว่าร้านค้าส่วนใหญ่นั้นนะครับเริ่มจากร้านค้าก่อนนะครับพบว่าร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับฝ่าฝืนตั้งโชว์ซองบุหรี่ณจุดขาย อีกทั้งหีบห่อผลิตภัณฑ์ยาสูบนั้น ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันพุธที่ 18 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานะครับกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ หรือที่เรียกในชื่อย่อว่ากคสนะครับก็ได้ร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 สงขลาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองหาดใหญ่ สรรพสามิตพื้นที่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาและได้พบร้านค้าส่วนใหญ่ ฝ่าฝืนกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 หลายร้านด้วยกันนะครับ นายแพทย์ชยนันท์สิทธิบุตรผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาในครั้งนี้ว่า เพื่อปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นและจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ด้วยนะครับกฎหมายจะต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับและสำหรับการลงพื้นที่ปฏิบัติงานจังหวัดสงขลาในครั้งนี้แบ่งเป็น2พื้นที่หลักคืออำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลาซึ่งจากการลงพื้นที่พบร้านค้าส่วนใหญ่ฝ่าฝืนพรบยาสูบโดยแสดงชื่อและราคาของผลิตภัณฑ์ยาสูบณจุดขายซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 36 วรรค 1นะครับ นอกจากนี้ก็ยังฝ่าฝืนแสดงชื่อและราคาของผลิตภัณฑ์ยาสูบไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 36 วรรค 2และยังฝ่าฝืนขายผลิตภัณฑ์ยาสูบที่มิได้จัดให้มีหีบห่อตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งก็เป็นความผิดตามมาตรา 38 วรรค 2ตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 ซึ่งก็ได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนทุกรายต่อไป ทั้งนี้ทางกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจึงขอเน้นย้ำไปยังผู้ประกอบการร้านค้าส่งนะครับและค้าปลีกทุกรายอย่าหลงเชื่อว่าสามารถตั้งโชว์ซองบุหรี่ในตู้แสดงสินค้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์บุหรี่ที่รูปแบบหีบห่อไม่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดได้เนื่องจากเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน 40,000 บาทขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบอย่างเคร่งครัด และหากสงสัยข้อกฎหมายสามารถสอบถามได้ที่กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคหมายเลขโทรศัพท์ 02 590 3852 นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 590 3852 ครับ เอาละครับตามที่เห็นที่ในร้านนี่ก็เรียกได้ว่าวางกันอย่างโจ๋งครึ่มเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็นะในส่วนของผู้ที่สูบบุหรี่นี่ก็มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคงจะต้องทำการรณรงค์นะครับแล้วก็ในการเร่งประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันจะเป็นการดีกว่าปกติก็จะปิดเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการลดในส่วนของการสูบบุหรี่ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนี่โอ้โหดีเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เปรียบเทียบกับบางประเทศประเทศใกล้เคียงมาเลเซียนะครับดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่า เท่าที่อาจารย์วิพัฒน์ทำความสะอาดในส่วนของสถานที่สาธารณะนี่โอ้โหยังมีอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ เห็นในส่วนของก้นบุหรี่เต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจกันจะดีกว่าครับ